สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีนะครับ รถบดนะครับ DYNAPAC รุ่น CP 202W นะครับ เป็นรถบด7ล้อนะครับคันนี้ นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานในไทยนะครับ สภาพโดยรวมตัวรถก็สวยอยู่นะครับ ตัวรถก็แทบจะไม่ผุเลยนะครับ สภาพยางโดยรวมก็โอเคครับผม คันนี้เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะครับ4เกียร์นะครับ เดินหน้าถอยหลัง คันนี้ก็จะเป็น เครื่องยนต์ของ Hino นะครับ WO6E นะครับ 6 สูบ ล้างหน่อยสวยเลยนะครับคันนี้ ยังไงใครที่หารถบดดีๆ ราคาไม่แพงก็คันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่เบอร์ข้างล่างครับผม ขอบคุณครับ